ในใจเขาเราเป็นอะไรกัน เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุลมกันครับว่าดวงความรักของคุณแล้วนะครับ ในใจเขาในมุมมองของเขาแล้วเนี่ยเราเป็นอะไรสำหรับเขาทั้งคนโสด คนคุยและคนมีแฟนแล้ว เรามาฟังคำนายกันครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุลมกันนะครับได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับว่าในใจของเขาแล้วเนี่ยเราเป็นอะไรสำหรับเขานะครับเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับผมเนาะ ในใจเขาเนี่ยเราเป็นอะไรนะครับต้องบอกเลยว่าในใจเขาเองเนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจครับเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยโดดเด่นมากสำหรับเขานะครับถ้าบอกเลยว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาค่อนข้างให้เกียรติคุณมากๆนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความน่ารักมีความ friendly นะครับแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายตรงนี้อาจจะทำให้เขาหึงหวงคุณได้ง่ายเช่นกันนะครับรวมถึงเขามองว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ศรัทธาในเรื่องของความรักแบบที่เขามอบให้ อันนี้ผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมนะครับโดยพื้นฐานแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เกี่ยวเรื่องความรักและความโดดเด่นในสายตาคนอื่นอยู่แล้วนะครับอันนี้อาจจะทำให้ดึงดูดคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์ครับผมนะอ่ะเซตที่2นะครับในใจเขาเราเป็นอะไรนะครับต้องบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับค่อนข้างที่จะกังวลว่าคุณจะกลับไปหาแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับและเขายังมองว่าตัวคุณเองก็ยังคุยและสานสัมพันธ์กับคนเก่าๆณขณะนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าในใจเขาเนี่ยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับต้องบอกเลยว่าก็เป็นแฟนและเป็นความรักที่ดีครับแต่เขาบอกเลยว่าเขาไม่ไว้ใจคุณนะครับเขาไม่ไว้ใจในความรักครั้งนี้ค่อนข้างมากรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยในขณะนี้นะชาวธาตุลมเนี่ยมีแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าเนี่ยคุยอยู่หรือเปล่านะครับถ้ายังสานสัมพันธ์อยู่ยังคิดว่าคุยกันต่อไปเรื่อยๆอยู่ผมบอกเลยว่าให้หยุดซะเพราะว่าคนรักปัจจุบันคนคุยปัจจุบันคนในความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันบั่นทอนลงเพราะว่าเขาเริ่มจับตามองเกี่ยวเรื่องของคนเก่าๆของคุณเนี่ยอยู่มากเป็นพิเศษนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมขยับตัวไปไหนทำอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นที่จับตาของแฟนและคนรักมากๆครับผมนะอ่ะเซตที่3นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในใจเขาเราเป็นอะไรกันเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับความรักนะครับแต่ว่าใดๆเลยผมบอกเลยว่าเขากลัวคุณจะไปเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองนะครับช่วยยืนยันให้เขาชัดเจนหน่อยนะครับว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับชาวธาตุลมนะครับอย่ามองแต่ตัวเองอย่างเดียวนะครับให้มองจิตใจเขาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขาก็แอบเป็นห่วงและมีความหึงหวงเบาๆเนี่ยด้วยเช่นกันนะเขาแต่แค่เขาไม่พูดหรือว่าไม่แสดงออกแบบชัดเจนแค่นั้นเองครับนะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณจะไปได้ยาวครับถ้าถามว่าความรักในครั้งนี้ดีไหมดีครับผมแล้วก็ใครที่เป็นคนคุยนะครับคนที่กำลังสานสัมพันธ์ต่อแล้วก็คนที่มีแฟนแล้วนะครับหรือเป็นคนที่เป็นคู่รักอยู่แล้วผมบอกเลยว่าจะเป็นความรักที่ดีสำหรับคุณแค่ทำให้เชื่อใจกันแค่นั้นเองนะครับผม